โหลดโหลดโหลดฟังฟัง
ดนตรีก่อนดนตรีก่อน
มา
นะช่วงเวลาต่อจากนี้ท่านจะได้พบกับทีมงานสุดยอดรถแห่ ร้องแลกแจกเงินเนี่ยมีชื่อด้วย กับเจ้าของรถวันนี้ครับผมกับพี่เอสุดหล่อ ขอเสียงคนหน้าตาดีสักหนึ่งทีหน่อยเลย หลังมาหลังมา เดี๋ยววันนี้เรามีศิลปินมากมายหลายท่านครับรอมอบความสุขให้กับทุกๆท่านเลยด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ
อ่า feel มันจะประมาณนี้
โอ้ย
เออเซิร์ง
อ่า
อ๋อ
ม่วน
ยกยกหน่อย
ก็คือเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟไปด้วย
ม่วนอีหลี
ครับผม
นะฮะเออน้องออยมาได้ feel รถแห่จริงนะพี่เอ
เออ
เออ
เป็นเราเป็นเจ้าพ่อรถแห่แบบนี้เราเคยมีประสบการณ์อะไรแบบฮาๆบนขบวนรถแห่ของเราไหม
มีไหม
โอ้ยมีเยอะครับแต่ว่าเจ็บที่สุดนี่คือมีครั้งหนึ่งโดนโดนทิ้งครับผม
เฮ้ย
ฮะทิ้งยังไงอ่ะ
ทิ้งยังไงอะ
รถแห่นี่คือเวลาไปแห่แห่เสร็จปั๊บนี่คือเขาจะวิ่งงานต่อเลย
เออ
อ่า
แต่วันนั้นแห่เสร็จเนี่ยผมนี่ลงมาซื้อน้ำข้างล่างไอ้คนอยู่หลังรถก็คิดว่าผมอยู่หน้ารถ
อ่า
คนอยู่หน้ารถก็คิดว่าผมอยู่หลังรถ
อ้าว
เออ
สรุปเข้าไปเลยครับผมวันนั้นอ่ะ
เอา
เราเดี๋ยวเราทำไงอะ
ก็
ของของเราอยู่ไหน
ของก็อยู่รถ
เอาแล้วออย
โทรศัพท์ไม่ได้เอาลงมา
ไม่
ตอนลงไปซื้อน้ำไม่ได้บอกใครเหรอ
เอาผมคิดว่าเขาจะรอผมก็ไม่รู้
คนคนสำคัญไงเฮ้ยคนสำคัญแบบนี้
เออใช่ เอาแล้วรถไปแล้วแล้วออยทำไง
ก็ยืมโทรศัพท์เจ้าภาพโทรหาโทรศัพท์ตัวเองให้เขากลับมารับ
เออ